มาครับ ของใครนะครับ Wave 110i นะครับ ที่หน้ากากลายอย่างนี้นะครับ นี่ ก็คือมันฟื้นไม่ได้แล้วเนาะมันรอยมันฝังลึกแล้ว แตกลายงาละ นี่ แน่ เราก็ได้ของใหม่มาแล้วนะครับ จากร้านสะดวกซื้อออนไลน์นะครับ หาดูกันได้เลยนะครับ แต่ชอบหลายราคาครับผม ไปลุยกันเลยครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการถอด ไอตัวชุดนี้นะครับ ก็มีอยู่ เท่านี้นะครับ ก็คือไขควงแฉกเนาะ ควงแฉกก็คือถอดน็อต น็อตบริเวณนี้เนาะ แล้วก็จะมี ประแจ อันนี้ก็เป็นบล็อกเบอร์ 8 นะครับ ที่ใช้ขันตัวน็อตข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็ ประแจปากตายเบอร์ 14 นะครับ ก็จะถอดไอตัวกระจกนะครับ เนี่ยก็ใช้ 3 ตัวแค่นี้นะครับ นี่นะครับ เราถอดมาได้ถึงตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็มาถอดน็อตตรงนี้ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ 3 จุดนี้ ก็ดึงตัวนี้ออกมา โอเค แกะให้ดูเลยครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเราแกะน็อต3ตัวตะกี้ออกแล้วเนาะ นี่ มันก็จะมีกิ๊บตัวนี้ครับ ง้าง 1 2 มีตรงนี้ 3นะฮะ 4 5 นะครับ ก็คือเราไล่เลาะก่อนเนาะ เลาะจากด้านข้างนี้ก่อนก็ได้ 1 2 ตัวนี้ แล้วก็ดึงขึ้นทีละหน่อย แล้วก็เลาะตัวนี้ 3 ขึ้นมาฝั่งนี้แล้วปุ๊บ ก็ดึงฝั่งนี้ครับ ง้าง เปิดออกมาปั๊บ ก็ขึ้น นี้อีกหน่อยนึงก็ ปั๊บ แล้วก็เอามือเนี่ย นิ้ว นางเนี่ยดันขึ้น มันก็หลุดมาแล้วครับ นะแค่นี้แหละ นี่ครับ แค่นี้ก็หลุดมาเลย ง่ายๆนะครับ หลุดมาแล้วนี่ แล้วตัวใหม่ ถ้าได้ตัวใหม่มาก็สวมลงไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาตัวใหม่แป๊บหนึ่ง อ่ะนี่ตัวใหม่นะครับ มีมือเดียวนะใส่ ก็ใส่เข้าไป ก็วางแบบปกติฮะ เนี่ยวางไปเฉยๆนี่แหละ แล้วก็ดันลงเลย นี่ แค่นี้แหละครับ เราก็เช็คตัวล็อก ทุกจุดเนาะเนี่ย มันลงสนิทแล้วก็โอเคเนี่ยทุกจุด 3 4 5นี่ครับ ใส่กิ๊ก โอเค เดี๋ยวเราประกอบกันเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนออกมาแล้ว อันนี้อันเก่า ดูสภาพ อันใหม่ กิ๊กเลยครับ โอเคครับผม